สวัสดีครับ พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเวลาดีเวลาเดิมครับ นั่นก็คืออ่าประมาณช่วงหลังหกโมงถึงสองทุ่มนะ เวลาประมาณนี้ผมจะทำการทำคลิปนะครับ อัปเดตล้อมือสองที่เข้ามา turn ครับ วันนี้มีล้อดีๆเด็ดๆเลยครับ แล้วก็ราคาตามสภาพ แล้วก็ที่สำคัญถูกคุณภาพดี นั่นก็คือล้อเลนโซ่ครับ มีทั้งขอบ สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ เดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยนะ ว่าเป็นล้อลายไหนบ้างครับ บอกเลยทุกคนแบบถ้าใครได้ไปเนี่ยคือแบบคุ้มมากนะฮะ นี่คือ ขอบ สิบแปด ครับเลนโซ่ อาร์ ที ไอ นะฮะ แล้วก็ อีกหนึ่งชุดครับโคตรใหม่นะฮะ ใครได้ไปชุดนี้โคตรใหม่เลยขอบ ยี่สิบ นะฮะ เลนโซ่ อาร์ ที จี ใบพัดขอบ ยี่สิบ นะฮะตากล้องมาดูใกล้ๆหน่อยชุดนี้บอกเลยโคตรสวยเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันแต่ละชุดดีกว่านะ วันนี้เอาให้จุๆเลย มีแค่สองชุดเท่านั้นนะครับอ่ามีแค่สองชุดเท่านั้นครับ บอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นราคาตามสภาพครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากชุดแรกเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็ที่สำคัญโคตรถูกนะฮะ ราคาตามสภาพ ที่เห็นอยู่ตัวนี้ก็คือ เลนโซ่ อาร์ ที ไอ นะครับ อาร์ ที ไอ นะฮะเออขอบ สิบแปด นะครับล้อกว้าง เก้านิ้วครับล้อกว้าง เก้า นิ้วสี่ล้อครับล้อก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานโดยสภาพรวมแล้วก็ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับล้อนะฮะอ่าล้อวงหนึ่งเป็นไงเอ่ยวงที่หนึ่ง อ่าสวยนะครับเรื่องไร้รอยก่อนนะฮะเดี๋ยวอ่ารอยก็ถือว่ามีนิดๆหน่อยวงที่สองเป็นไงครับอ่า อ่าสวยอยู่นะครับอ่าพอมีนิดๆหน่อยๆนะครับมีรอยบ้างนะหินกระดงกระเด็นใส่นะมีรอยเบียดนิดนึงนะฮะผมเอาสเปรย์เก็บให้นิดนึงนะฮะนี่คุณลูกค้านะฮะบอกตำหนิเลยอยู่ตรงไหนครับ แล้วก็วงที่สาม อ่ามีนิดๆหน่อยนะครับเพราะว่าล้อมันมีการวิ่งอยู่บนถนนมันอาจจะมีสัมผัสหินบ้างนิดๆหน่อยนะฮะก่อคุณรับได้นะฮะวงที่สี่เป็นไงครับ อ่าดูวงที่สี่หน่อยสิ อ่า ก็ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพอได้ครับคุณลูกค้านะแต่ล้อนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าล้อชุดนี้มีซ่อมมาครับมีซ่อมดุ้งมาหนึ่งวงนะครับคุณลูกค้านะ มีซ่อมดุ้งมาหนึ่งวงนะฮะอ่าวงไหนเอ่ย วงไหนเอ่ย เออเดี๋ยวพาคุณลูกค้าดูก่อนนะนี่นี่วงนี้วงนี้เจอแล้วนะ นี่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะนี่นี่นี่ มีการซ่อมดุ้งมาหนึ่งวงนะครับหลังจากที่เราดูแล้วนะเทิร์นลูกค้ามาเราเน้นขายตามสภาพครับนี่เป็นการอ่าที่ลูกค้าเอาไปซ่อมมาแล้วแบบร้านซ่อมแบบซ่อมไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะเพราะว่าเอาใช้อ่าแก๊สเป่าไฟแล้วก็ไม่เก็บสีให้นะฮะนี่นี่นี่ผมก็เอาสเปรย์ฉีดให้นิดนึงนะเนี่ยเนี่ยดูดูดู อ่า ก็ซ่อมดุ้งมาครับไม่มีแตกครับแต่เป็นดุ้งมาเห็นรอยดุ้งมาแล้วก็ตีแล้วก็ใช้แก๊สเป่านะฮะก็จะเกิดการสีถลอกถลอกลอกๆแบบนี้นิดนึงนะฮะถ้าเกิดใครรับได้ไม่ซีเรียสก็ราคาฟังถูกๆกันเลยนะฮะก็วันนี้จัดคู่ยางเป็น Godzilla ดีชันตินะฮะขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับนะฮะก็ ยางเดิมลูกค้ามาเนี่ยคู่หน้ามันใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ผมเอายางเปอร์เซ็นต์มาใส่ให้นะฮะก็จะเป็น ปียี่สิบเอ็ด หนึ่งคู่แล้วก็ปีสิบเก้าหนึ่งคู่ครับนะเดี๋ยวอันนี้ปียี่สิบเอ็ดอ่ะลูกค้าดูเลย อ่าเห็นไหมเอ่ยอันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะฮะอ่าปียี่สิบเอ็ดสภาพยางเป็นไงเอ่ยคู่หน้าปียี่สิบเอ็ด อ่าโอ้ได้อยู่นะครับนะปียี่สิบเอ็ดดูเส้นที่สองที่เป็นไง แก้มสวยครับไม่มีเบียดเลย อ่าได้อยู่นะครับส่วนเส้นที่สามนะครับที่สามที่สี่เป็นปีสิบเก้าครับดีซินติก็ซีล่าเหมือนกันครับลายเดียวกันอ่าปีสิบเก้าก็ยังสวยอยู่นะครับปีสิบเก้าก็ยังสวยอยู่นะ อ่าดูตะกล้องดูตรงนี้หน่อยปีสิบเก้าจริงนะฮะนี่นี่นี่ เห็นไหมเอ่ย อ่าปีสิบเก้าอีกหนึ่งเส้นดิ อ่า อีกหนึ่งเส้นก็ปีสิบเก้านะฮะ อ่าอ่าโอเคครับสวยๆเลยอ่าสวยๆเลยนะครับก็บอกเลยครับใครได้ไปเนี่ยคุ้มๆเลยนะฮะก็ชุดนี้ มีตำหนิหน่อยนะฮะถ้าเกิดใครรับได้เอาไปถูกๆเลยชุดนี้เพียง หนึ่งหมื่น สองพัน บาทนะครับโอ้โหว้าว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 หนึ่งหมื่นสองพัน บาทราคาถูกยังไม่พอล้อแท้ราคาถูกมีซ่อมมีตำหนิถ้ารับได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจัดส่งให้ฟรีแล้วก็ที่สำคัญร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีของแถมนะเดี๋ยวเรามาดูของแถมเลย น็อตล้อ ยี่สิบสี่ ตัวนะฮะแล้วก็ ครอบดุมนะครับถ้าเกิดไม่ชอบตรงนี้ด้านหลังไม่ชอบไทเทที่ติดมากับล้อเรามีแถมให้ครับเลือกสีได้ครับคุณลูกค้านะอ่าไทเทสามารถ เปลี่ยนมาเป็นพวกนี้ได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบไทเทที่ติดมากับล้อนะฮะแล้วก็ครอบเบรกให้หนึ่งคู่นะฮะแล้วก็รถรุ่นใดนะครับที่ใช้ปลอกกันสั่นนะครับปลอกกันสั่นเรามีแถมให้หนึ่งคู่แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำยาตองเค น้ำยาขัดยางแอนพลาสติกยี่ห้อแบรนด์ของร้านเราเองนะครับถ้าเกิด ซื้อล้อชุดนี้ก็จะมีแถมไปให้นะฮะนี่เห็นเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับแล้วก็พิเศษสำหรับเดือนพฤษภาคมเลยนะฮะก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งครับเมื่อวานเป็นวันแรงงานก็ร้านหยุดวันนี้วันที่สองเปิดมาประเดิมล้อใหม่ยางใหม่หรือล้อมือสอง แถมเสื้อนะฮะอ่าฟรีเลยต่างจังหวัดนะครับดูชุดนี้มือหนึ่งมือสองไม่ต้องน้อยใจครับมือหนึ่งหรือมือสองแถมเสื้อร้านให้ด้วยครับเอาไป อ่าโอเครอรับได้เลยครับคุณลูกค้านะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูกันต่ออีกหนึ่งชุดครับขอบยี่สิบนะโคตรดุเมื่อกี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทล้อมันมีตำหนินะต้องบอกลูกค้าอย่างนี้ว่าขอคนรับได้เอาไปใช้เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนคุณลูกค้าวิ่งมาจากจันทบุรีไม่มีปัญหาเลยนะก็ชุดนี้ โคตรใหม่เหมือนใหม่นะสภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเดี๋ยวเรามาดูล้อหน่อย อาร์ ที จี Lenso นะฮะขอบยี่สิบกว้าง เก้าจุดห้า ครับ หนึ่งวงอ่าวงที่หนึ่งไม่มีรอยนะฮะไม่มีรอยไร้รอยเลยนะฮะ อ่าไม่มีรอยไม่มีเบียดวงที่สอง ไม่มีเบียดนะครับโอ้สวยเลยครับส่วนวงที่สาม อ่าไม่มีเบียดครับสวยเลยครับวงที่สามก็ไม่มีเบียดครับวงที่สี่ วงที่สี่เป็นไง วงที่สี่ ก็ไม่มีเบียดครับอ่า ไม่มีเบียดครับก็วันนี้สวยๆเลยสำหรับล้อเลนโซ่ล้อแท้ของเราวันนี้คู่ยาง โคตรใหม่ดีสโตนสองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับก็ยางปียี่สิบสามนะฮะศูนย์หนึ่งสองสามโคตรสดคุณลูกค้านะ ยางสี่เส้นเนี่ยแก้มโคตรสวยนะฮะแล้วก็ดอกยางเหลือๆมาดูมาดูเส้นยังเส้นยังอยู่เลยนะฮะตุ่มเส้นยังอยู่เลยคุณลูกค้านะฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเอ่ยนะชัดแจ๋วเลยดูดูดูนะเห็นไหมเอ่ยนี่เส้นยังอยู่เลยตุ่มยังอยู่เลยฮะนี่ โอ้โหสวยจริงๆปียี่สิบสามทุกเส้นครับเส้นที่สองเป็นไงครับแก้มสวยยางดอกโคตรดีนะฮะบอกเลยดอกโคตรดี เส้นที่สาม อ้าวได้นะฮะเส้นที่สามก็สวย เส้นที่สี่เป็นไงครับ อ่า ได้นะวัยรุ่นได้นะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูราคากันหน่อยสิอ่าขอเปิดราคาเท่าไหร่ดีครับชุดนี้นะ ล้อพร้อมยางเหมือนใหม่นะฮะโคตรใหม่ต้องใช้คำนี้นะโคตรใหม่ใช้คำว่าโคตรใหม่ได้เปลืองมากสำหรับชุดนี้ อาร์ ที จี ขอบยี่สิบครับขอเปิดราคาอยู่ที่ล้อพร้อมยางอยู่ที่ สองหมื่น สี่พัน บาทนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปอกกันสั่นเรามีแถมครบทุกรายการน้ำยาขัดยางสติกเกอร์ and บล็อกล้อบล็อกถอดล้อมีแถมให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะนี่คนสอบถามเข้ามาอยากได้นะฮะนี่ก้องล้อซิ่งนะฮะเสื้อสวยๆจากทางร้านเราไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองเรามีแถมไปให้นะจ๊ะอย่าลืมครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะจ๊ะอ่าก็มันเหมือนใหม่อ่ะทุกคนแบบว่าราคานี้ใครบอกแพงนะฮะก็บอกได้เลยว่าให้ไปดูราคามือหนึ่งนะฮะหูฉีกแน่นอนครับถ้าบอกว่า สองหมื่นสี่พัน แพงเฉพาะล้ออย่างเดียว สามหมื่นห้าพัน บาทนะจ๊ะแล้วก็ยางอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โหล้อพร้อมยาง ห้าหมื่น แต่วันนี้เอาไปแค่ครึ่งราคาเลยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใส่ลูกค้าใส่ไม่ถึงเดือนนะฮะ สองหมื่นสี่พัน บาทฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีมีเทิร์นราคาลงอีก หมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน ฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ